ยังไม่ยกบ่
ครับ
รอรถอยู่บ่ โอ้นอนเพิ่งตื่นนะนี่ <laughs> ตาแดงเลย เชื่อมบ่
ตื่นมาแต่เช้าแล้วมันเชื่อม
อ๋อ
ร้อนมันร้อนนี่
จะยกขึ้นวันนี้ใช่ไหม
ครับวันนี้นะบอกรถเขาแล้วเขาว่าได้ตอนเย็น
ตอนเย็น
ครับ
อ๋อเขาเลิกงานก่อนบ่
ครับ งานก่อน
โอ้
ตอนเย็น
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม
ตอนแรกว่าผมว่าจะมาออกแบบนี่แต่มันเหมือนกับมันเหนื่อย
ไหนออกแบบไปไหน
ว่าจะมาต่อคานไปหน้าแหละแต่ว่ามันเหนื่อยก่อน
อ๋อ
แดดมันร้อนด้วยมันเหนื่อยเลยทำคนเดียวนะ
ก็ อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ โอ้ โห เล็กนิดเดียวนะถอดไปเนี่ย โล่งเลยครับ
ยกไหวไหมน่ะ หนักไอ้นั่นเลยหนักจน
บอ โอ้ได้หลายตังค์นั่นนะ
ไม่รู้จะไปทำรถลากแล้ว
<laughs> ลากอะไร
ไม่รู้ ลากของลาก
เสียนุ้ยนะ โอ้ เสียนุ้ยเอาไปทำซาลี่
ครับ
รถลาก
แกจะเอาแต่ขามันขากับ
ขนส่งอีแตน ลากอีแตนไปส่งลูกค้า International โอ้
ยินเตอร์ฮะ
นิวฮอลแลนด์ นิวฮอลแลนด์ โล่งเลยครับ
นิวเล่น ไม่รู้จะประกอบถูกไหม
ทำไมอ่ะ โล่งเลยนี่
หมุนผิดทางหมุนทางนี้
ตรงนี้ป่ะ โล่งเลยครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะข้างในเนี่ย กลไกก็มีแค่ตัวขา เป็นบล็อก ขาอัด แต่มันยาวเขาทำมายาวเนาะ
ครับยาวของอื่น
ยาวกว่าของคนอื่นเนาะ
ครับ
ยาวมากเลยเนี่ยช่วงนี้ครับ นี่ได้ตำแหน่งแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โห
ยังเลยท่านนายกใส่เลย
เอา ก็จะเอาตัวคานข้างล่างนั้นใช่ไหม
ครับ
คานล่างนี่ครับ
ครับ
มาอยู่ตรงไหนตรงนี้บ่
ครับ
โอ้ สวยแท้ เนี่ยแผ่นที่ตัดเมื่อวานนี่
<laughs> เยี่ยม
โอ้ใครเชื่อมนี่ เชื่อมเองบ่
โอ้ดูทางนี้คิเรทางโน้นทางนี้สวยนี่
โอ้
ทางนี้สวยกว่า
ไหน แจ๋ว โอ้สวยงามครับสวยงาม
ตามจริงถ้าจะตั้งใจเชื่อมมันเชื่อมไม่สวยกว่านี้พี่แต่ว่าตอนที่ผมเชื่อมฝั่งเนี้ยอันนี้แสงแดดมันส่องฝั่งนี้
บ่ อ๋อ
แล้วมันมองไม่เห็นเลยมืดตื้อ
โอ้ฝีมืออยู่เด้ดินะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มันมืดพี่มันมองไม่เห็น
สวยงามอยู่ครับ สวยงามสวยงาม
เชื่อมข้างล่าง
อ๋อเชื่อมล่างด้วย
ทางนี้คือกว่า
โอ้สวยด้วยนี่ แจ่มแจ่ม อ๋อตัดตรงนี้ออก
ครับ
อ๋อน้ำอะไรนี่
<laughs> น้ำประปา
<laughs>
มันน้ำมีอยู่นี่โคลนอะไรนี่มีข้าวเลยพี่โอ้มีฟางมีขี้โคลนอะไร
น่ะ น้ำมาจากเขาน่ะ
ครับ
หัว ใช่เต็มนี่บ่
ครับเต็มทางนี้มีขี้ดินเต็มเลยต้องตัดออกแล้ว
ต้องเจาะออกไหมนี่
ครับ
อ๋อเอาคานี้วางตรงนี้
อ๋อตรงนี้ตึม ตอนแรกว่าผมว่าจะวางข้างหน้าอย่างนี้ <laughs> ก็อยู่ไกลเกิน
ยาวเกิน
ผมก็เลยมานั่งคิดเมื่อวานนั่งคิดตั้งครึ่งวันนะพี่ครับ
นะ
กว่าจะออกแบบได้คือนั่งคิดกันตั้งนานนะ
สุดท้ายก็วัดแล้วได้ตำแหน่งแล้วตอนนี้
ครับเอาประมาณนี้แหละ ลงตรงนี้เลยตึม แล้วก็มันก็จะสูงเนาะปากก็จะอยู่ประมาณนี้ มันก็ไปนี่เลย ไม่ คือตัวนี้คานอยู่นี่แต่ว่าชุดปากอยู่ตรงนี้ไม่ไอตรงปากอยู่ประมาณนี้
ชุดปากอ่ะอยู่นี่
ครับ แล้วก็คอก็จะลงไปนี่พอดีมันจะไม่โดนอันนี้ จะไม่โดนช่วงนี้หรอก
แล้วตะเกรงนะ
ตะแกรง แกรงก็จะอยู่ร่องนี้พอดีเลย
ตรงนี้นะ
ร่องนี้ครับร่องนี้พอดี
อ๋อ
ว่ามันคำนวณมันนั่งคิด เอาให้มันได้นะตะแกรงก็อยู่ตรงนี้
เจียว
ตรงนี้พอดี ตัวนี้ก็จะเป็นเสารับคอด้วยพอดีเลย
สารับคอ
ครับชุดเนี้ย จะเป็นตัวของคอด้วย แต่ยึดกับตู้มากก็เหล็กมันบางนี่แหละตู้
ครับ บางแล้วเหล็กกับเครื่องอัดฟางนี่มันบางดิ
ครับ ไม่กึ่งบางไม่กึ่งหนามันยังไงไม่รู้
บางที่ก็หนาบางที่ก็บาง
ครับ
ทางที่ดีทำโครงใหม่เลยเนาะ
ครับนี่ตัวนี้คิดไว้แล้ว
นะ
คือตู้จะลงตรงนี้มานี่คันนี้
อ๋อตัวคอมันนี่นะตัวบล็อกนี่นะ
ครับ ครับ
เอาถึงไหนอะ ถึงประมาณไหน
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ประมาณนี้บ่
ครับก็ไม่ห่างนะตอนนี้กำลังดีนะ
พอดีเลยเนาะ
ครับ แล้วก็
ไอตัวโมเล่เขาอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
มอเล่ก็อยู่ตรงนี้เลยผมคิดออกแล้วมอเล่นี้ผมก็จะเอาหน้าแป้นผมเห็นรถคันนั้นเขาทำ มันเป็นทำหน้าแป้นเพลาต่อกับตัวนั่นเลยครับตัวดุมอะไรแล้วก็เอามาปุ๊บก็เป็นมอเล่แล้วเป็นลูกปืน
ล่ะ
แต่ของเขาก็ใส่เป็นเฟือง
อ๋อ เฟือง
เป็นไอ้นี่นะเป็นโซ่
อ๋อเป็นโซ่
ครับผมเห็นเป็นโซ่บางครั้งก็เป็นมอเล่แต่เขาไม่ได้ใส่ลูกปืนตรงนี้นะ คันนี้ผมจะใส่ลูกปืนสักตัวหนึ่ง
ถ้าได้ใส่ก็ดีเลยเนาะ
ครับ ใส่สักตัวหนึ่ง
มันไม่
เดี๋ยวมัน
ค่อยไม่ดึง
ทำบาปไอ้ตัวนั้นเกินมันจะ ทำไมขาดกระซีนด้วย
นั่นแหละ
ลูกปืน
สถานการณ์ก็ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้รอรถเครนอย่างเดียว
ทำได้อยู่พี่
ทำอะไร
ก็วัดความยาวก็ได้วัดความยาวมานี่ ทำตัวรองตัวนี้เลย ครับ
อ๋อตรงนี้ก็ต้องทำฐานมาด้วย
ครับต้องทานมา
ฐานรองตัวตู้นั้นนะตัวบล็อกนั้นนะ
ครับผม ครับ ก็ทำได้อยู่แต่ <laughs> พักผ่อนสักหน่อย ผมตื่นมาทำแต่เช้าเลย
บอก
ครับ ตื่นมาทำแต่เช้าทุกวัน
โอ้
ไล่บัว
เกือบได้ยกขึ้นแล้วครับพี่น้อง วันนี้ได้ขึ้นแน่นอน
ได้ขึ้นแน่นอนวันนี้
แต่ไม่รู้ว่าผมจะว่างมาหรือเปล่านะ
นั่น
<laughs> อันนี้ ผมคิดว่าขึ้นแล้วนะดิสาวิ่งมาอย่างไวเลยครับมัวแต่ไปธุระวันนี้ทั้งวันเลยยังไม่เสร็จครับ เลยแวะมาก่อน
ตอนเย็นเนี่ยตอนเย็นนะใช่ไหม
บอก
ครับเพราะว่ารถคือว่าเรียกว่าว่างตอนเย็น
ว่างตอนเย็น
ก็เลยรอตอนเย็น เนี่ยแบบถอด น็อตเลย
นี่แบบถอดน็อตออกเลย
นี่แหละดีแล้วทำไม่ต้องเร็วมากเลย FC ว่าไม่มีอะไรราคาอะไร
เนาะ น็อตตัวกี่บาทเนี่ย
20 บาท
20
ครับ20เองไอ้น็อตแท็กมันแพงอย่างตัวละ 25 บาท
แจ่มแจ่ม ว้า น็อตซื้อที่ไหน
อยู่สั่งเสร็จยนต์ครับ
อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วตรงนั้นล่ะ ต้องปิดฝาปิดอะไรไหม
ตรงนี้ผมจะทำนี่เดี๋ยว เอาทำตัวนี้เสร็จแล้วก็จะวางแบบว่า ตัวนี้มันจะเป็นชุดเครื่องเนาะชุดเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่
ชุดเครื่อง
ครับชุดเครื่อง
ท้ายเครื่องอะโอ้หน้าเครื่องเลยฝั่งนี้เนาะ
นี่ ไปนี่ หรือว่าจะเอาเครื่องมานี่เลยอย่างนี้ดีไหม
โอ้
ก็
ไกลไป
ถ้าเกิดเอาเครื่องมาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วท้ายอยู่นู่นเนาะ คราวนี้ก็หมุนไปทางไหน
<laughs>
จะหมุนผิดฝั่งไหมล่ะ โอ้เดี๋ยวคิดดูก่อน
ไม่ได้ดิ ท้ายก็ต้องเป็นพวกหม้อน้ำเนาะหม้อน้ำมาออกอยู่ฝั่งโน้น เครื่องต้องขยับไปโน้นแหละตรงนี้ก็ไว้เพลาต่อ
เดี๋ยวผมต้องดูองศาก่อนว่าเครื่องมันหมุนไปฝั่งไหนนะเครื่อง
ใช่ไหม
มันหมุนไปหน้า ถ้าเกิดเราหันเครื่องมาทางนี้เนาะเครื่องมันจะหมุนไปทางนู้นเนาะ
อืม
หมุนไปทางนู้นก็พอดีกับตัวนู้นเลย
ตัวนั่นนะ
ครับเพราะตัวนู้นจะหมุนมาฝั่งนี้
อืม
ถ้าเกิดกลับหัวไปก็จะหมุนไปแนวเดียวกัน ถ้าเกิดหันพวกตัวหัวเครื่องฝั่งนี้เนาะ เพลาไปฝั่งนู้นมันก็จะหมุนสลับกันอีกคันนี้
อืม อืม
ใช่ก็ว่า
ตรงนี้ก็ต้องทำแท่นเครื่องใหม่ใช่ไหม
ครับแต่เครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้
แท่นเครื่องนี่เชื่อมติดเลยบ่
ครับแท่นก็เดี๋ยวผมจะวางเดี๋ยวค่อยดูก่อนครับ
เชื่อมติดกับเฟรมนี่เลยนะ
ต้องดูว่าเครื่องอัดก่อนจะสูงกว่าไหมประมาณไหน
อ๋อ
เพราะว่าเราจะทำให้สูงเกือบเท่า ไอ้ตัวแท่นอัดเลยแล้วก็มันจะมีมอเล่ลงไปข้างล่างด้วยนะ
อืม
ให้มีช่องว่างนะ
อืม
ปั๊มก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ
อ๋อจะฝากเพลามาล่างนี่บ่
ครับ
เพลานั่นนะเพลาที่มาขับ
ครับ
ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กลมๆน่ะ
ครับตู้
ที่มาขับตู้เนาะ
ครับ
อ๋อจะฝากมาล่างนี้
ครับ
ยา แหวกแนวนั่นนี่ ถ้าของคนอื่นเขาจะฝาก
มันต้องคำนวณนะพี่คำนวณว่า ปั๊มมันจะอยู่ไงเพราะว่าเนี่ยชุดเนี่ย
เออ
มันจะเอาให้ลงตัวกับชุดนี้ด้วย
ครับครับ
ครับไม่ต้องย้ายเยอะ
อืม
ครับ ส่วนชุดนี้ก็จะสวมกันเลย ก็เหมือนเดิมพี่ก็เช็คดูลูกปืน
อืม
ชุดนี้ก็สวมกันเลยปั๊บ ตัวนี้ก็ตัดออกเอาแต่มอเล่นี้
อืม
ครับ ส่วนท้ายเครื่องก็ต้องซื้อมาอีกตัวหนึ่ง มอเล่สองตัวครับ
ซื้ออีกตัวหนึ่ง อ๋อ
มอเล่สองตัว ไม่ก็อาจจะเอามอเล่ตัวนี้ไปสักตัวหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่ก็ต้องทดรอบดูใหม่ไหมล่ะ
จับรอบก็ต้องทดใหม่
ใส่ลองใส่ตัวนี้ก่อนใช่ไหม
ครับถ้ารอบวิ่งก็จะตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้แหละแต่เรามาทดเอาไอ้โมเล่ตัวนั้นเนาะ
ครับ
โมเล่ฝากตัวฝากนั้น
ลูกของเก่ามันลูกอะไรเนี่ย ไม่ก็เอาตัวนี้เป็นตัวขับว้าตัวนี้ตัวขับตัวตามก็น่าจะ ตัวนี้มันลูกอะไรลูกเก้าบ่ ลูกเก้าเนาะ
9 นิ้วอ่ะ
ครับไม่ลูกเก้าก็ลูกแปดเลย แล้วก็เราก็เอาไปเป็น ตัวขับแล้วตัวนั้นเป็นลูกแปดไม่ก็ลูก
อืม
แปด ให้มัน
แจมแจมแจม
รถคันวิ่งเร็ว
<laughs> โอ้ฝั่งนี้มีแต่ดินเลย
ที่ดิน
เห็นไหมเนี่ย ดินเต็มเลยครับจุ้ยกันนุย เบรกถูกซับเอาเฮ้ย
ต้อง
<laughs>
ไปหาพี่นนท์อยู่ไหมเนี่ย
อะไร
ไปเอานั่นแหละตัวนั้นแหละซื้อตัวนั้น
อ๋อไอตัว
ตอนแรกก็ว่าจะเอาแต่ครับเอาแต่ไฟวินกับกากบาทก็ดูไปดูมา
ท้ายเครื่องอะ
คือแล้วต้องซื้อทั้งหมด
อืม
กับเราไม่ต้องไปหาอะไรก็เอามาอัดสลับเอาได้เลย
เนาะ อืม
พอดีเลย
เมื่อวานก็ ทำโอแล้วนี่ ย้ายจากตัดตรงนี้มาวางนี้
ตัวนี้ เชื่อมเมื่อวานไปเชื่อมเมื่อเช้าพี่
เชื่อเมื่อเช้า
ครับเชื่อมเมื่อเช้า
อ๋อแต่เมื่อวานตัดนี่เนาะ
ครับตัดแล้วเคียวก็ว่า เอาไว้ถ่ายคลิปตอนเช้า
<laughs>
ก็ทำจริงก็เสร็จเลยพี่
แล้วตัวอะไรนะกระสวยมันบอกอ๋อมันก็ไม่ติดแล้วเนาะ
ครับ กับกระสวยจะอยู่ต่ำกว่านี้นิดหนึ่งประมาณนี้พี่
ติดไหมล่ะไม่ เออใช่ใช่ใช่
ครับโซ่ก็เกือบขูดนี่แล้วโซ่
บอกไม่ติดโซ่ไอตัวกระสวยมัน
ไม่โดนครับ
ไม่โดน
ครับ คำนวณแล้วไม่โดน
คำนวณแล้วเนาะ
ครับ
ไม่โดน
ครับ
ถ้าโดนก็
ก็โดนก็โดนไปเลย
ยก
โอ้แต่เห็นของเขามีแต่ขี้ดินเต็มเลย
<laughs> นะ
ครับเราทำบางโคลนเนาะ
ติดเลยนะ
เนาะ
โซ่ต้องทำแล้วบางโคลน
ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน เนี่ย ก็สวยมันจะอยู่ต่ำกว่านี้นิดหนึ่งประมาณนี้
อ๋อ
ประมาณนี้เลย ไอ้แท่นอยู่นี่ก็สวยก็อยู่ประมาณนี้
อืม สูสีอยู่
ไม่โดนเนาะนี่สเตอร์ขึ้นเอง
อืม
แต่ก็ไม่ถึงนี่แล้ว
ครับ
ถ้าถึงนี่มันก็น่าจะโดนอย่างอื่นเลย
อืม
ไม่ถึง ไม่ยุ้ย ประมาณนี้
โอ้แจ่มแจ่มแล้ว
ห่างอยู่ห่างเยอะพี่
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ นี่ครับ กี่วันแล้วได้นับไหมเนี่ย
ต้องดูคลิปนะพี่
เนาะ
ครับดูตามคลิปเนี่ยรู้เลย
ประมาณ
ไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ไม่ถึงเดือน
ประมาณวันที่อะไรตอนเราไปเอารถอะ
ที่ไปเอารถนั้น
โอ้มันต้องนับตอนถอดดิเนาะ
มัน ครับตอนนั้นตอนถอดตอนรถนั้นเราวิ่งหายเฉย
อืม
ไอ้ยังหยุดปีใหม่
ต้องนับตอนถอด แต่เริ่มทำจริง ๆ นี่ ตอนถอดนี่ก่อนปีใหม่เนาะ
ครับก่อนครับ
ก่อนปีใหม่ไม่กี่วันครับปลายเดือน
นิ้วที่ไหน12เราบอกวันนี้
11 12ป่ะ
11 2ก็ไม่กี่วันเองไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนครับ
ครับ
ทำคนเดียวสองคนกับเจ๊เขียว
<laughs>
ก็เรื่อยๆ แจมแจมแจม อ่ะยังไงก็อย่าลืมครับ เดี๋ยวติดตามรอติดตามนะพี่น้อง
ครับ
ตอนเย็นนี่จะยกตู้ขึ้นครับ นี่ครับ รอติดตามครับผม ตอนนี้ก็
ปลอดน้ำอะไรก็ไม่รู้ไปไหนหมด
รอเครน
ปลอดน้ำก็หายฉากก็หายโอ้
<laughs> โอ้
ทำรถเกี่ยวข้างหนึ่งนี่หาย
หายของหมดเลยบ่
นั่นแหละไม่รู้ไปไว้ตรงไหน
ซื้อไหมซื้อไหม โอ้สำคัญด้วยฉากนี่
นี่ไม่ได้จับฉากเลย
อืม
แต่ผมวัดเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ วัดไปหมดแล้ว เฉียงไหมผมก็ไม่รู้นะ ไม่น่าเฉียง ไม่เฉียง
อ่ะ
แข็งเลย
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ แล้วก็1 Subscribe ให้กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ